ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสารธรรม เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มรดกคำสั้นๆ ที่มีความหมายยิ่งใหญ่สำหรับบางครอบครัว มันคือรากฐาน คือเกียรติยศ คือสิ่งที่บรรพบุรุษมอบไว้ให้ลูกหลานได้สืบสานต่อ แต่สำหรับอีกหลายครอบครัว มรดกกลับกลายเป็นยาพิษที่ทำลายความสัมพันธ์พี่น้อง ฉีกกระชากสายเลือดให้ขาดสะบั้นลง เพียงเพราะความโลภที่เข้าครอบงำจิตใจ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ คือเรื่องราวของสองพี่น้อง และมรดกไม้สักมูลค่ามหาศาล ที่สุดท้ายแล้วกลับไม่มีใครได้ครอบครองมันอย่างแท้จริง นี่คือเรื่องเล่าของมรดกเลือด ณ จังหวัดเล็กๆ ที่เงียบสงบอย่างเมืองแพร่ มีครอบครัวช่างไม้อยู่ครอบครัวหนึ่ง พ่อเฒ่าบุญและแม่เฒ่าคำ สองสามีภรรยา ผู้สร้างโรงงานแปรรูปไม้สักขึ้นมาด้วยสองมือ จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งสองมีลูกชายหญิงสองคน คนโตชื่อเก่ง เป็นชายหนุ่มเงียบขรึม รักในงานไม้ และคอยช่วยงานพ่อแม่มาโดยตลอด
ส่วนลูกสาวคนเล็กชื่อแก้ว เป็นเด็กเรียนดี หัวไว พ่อแม่จึงส่งเสียให้ไปเรียนสูงๆถึงกรุงเทพ โดยหวังว่าแก้วจะกลับมาเป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูล เก่งผู้เป็นพี่ชายแม้จะไม่ได้เรียนสูง แต่ก็ทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินส่งน้องสาวเรียน โดยไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่คำเดียว เวลาผ่านไป พ่อเฒ่าบุญและแม่เฒ่าคำก็เริ่มแก่ชราและล้มป่วยลงด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เก่งต้องดูแลทั้งพ่อแม่และกิจการโรงงานจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน เขาจึงตัดสินใจโทรหาแก้ว น้องสาวที่ทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทใหญ่ในกรุงเทพ ให้กลับมาเยี่ยมพ่อแม่บ้าง
แก้วเดินทางกลับมาบ้านเกิด แต่การกลับมาของเธอครั้งนี้ ไม่ได้มาด้วยความห่วงใย แต่มาพร้อมกับแผนการในใจ เธอมองเห็นกิจการไม้สักและที่ดินมหาศาลของพ่อ เป็นเพียงตัวเลขในบัญชีที่เธอต้องการจะครอบครองแต่เพียงผู้เดียว แก้วทำทีเป็นลูกสาวผู้กตัญญูดูแลปรนนิบัติพ่อแม่เป็นอย่างดี จนพ่อเฒ่าบุญไว้เนื้อเชื่อใจ วันหนึ่ง เธอนำเอกสารปึกหนึ่งมาให้พ่อ ที่นอนป่วยอยู่บนเตียงเซ็น พ่อจ๋า อันนี้เป็นแค่เอกสารมอบอำนาจให้แก้วจัดการเรื่องค่ารักษาพยาบาลเฉยๆ พ่อจะได้ไม่ต้องลำบากเซ็นหลายครั้ง พ่อเฒ่าบุญ ผู้ไม่ทันลี่เหลี่ยมลูกสาว ก็ได้จรดปากกาเซ็นชื่อลงไป โดยที่ไม่รู้เลยว่า นั่นคือพินัยกรรมที่มอบทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่แก้วแต่เพียงผู้เดียว
หลังจากนั้นไม่นาน พ่อเฒ่าบุญและแม่เฒ่าคำก็ได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความโศกเศร้าของเก่งและชาวบ้าน แต่ในมุมหนึ่ง แก้วกลับซ่อนรอยยิ้มแห่งความพอใจไว้ภายใต้คราบน้ำตา เพียงหนึ่งสัปดาห์หลังงานศพ แก้วก็ได้เรียกทนายมาที่บ้าน เพื่อเปิดพินัยกรรมต่อหน้าเก่ง เมื่อทนายอ่านเนื้อความจบ เก่งถึงกับเข่าทรุด ทรัพย์สินทั้งหมด ทั้งบ้าน ที่ดิน และโรงงานไม้สัก ตกเป็นของแก้วแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีชื่อของเขาเลยแม้แต่น้อย
เก่งพยายามถามน้องสาวถึงเหตุผล แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือคำพูดที่เย็นชา ก็สมบัติของพ่อแม่ พ่อแม่จะให้ใครมันก็เรื่องของท่าน พี่เก่งไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่มีความรู้ จะบริหารธุรกิจพวกนี้ได้ยังไง สู้ขายทิ้งเอาเงินมาใช้ไม่ดีกว่าหรอ ไม่เพียงเท่านั้น แก้วยังสั่งให้เก่งเก็บข้าวของออกจากบ้านที่เขาเกิด และเติบโตมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านหลังนี้เป็นของฉันแล้ว คนนอกไม่เกี่ยว คำพูดของน้องสาวกรีดลึกลงไปในหัวใจของเก่ง เขาเก็บของใช้ส่วนตัวเพียงไม่กี่ชิ้น เดินออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้าน โดยไม่คิดจะฟ้องร้องหรือต่อสู้ใดๆ
ข่าวที่แก้วทำกับพี่ชายแพร่สะพัดไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่แก้วไม่สนใจ เธอดำเนินการตามแผนทันที เธอได้ติดต่อนายทุนจากกรุงเทพเพื่อขายที่ดินและโรงงานทั้งหมด เพื่อทุบทิ้ง แล้วสร้างเป็นรีสอร์ทหรู เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็เกิดกระแสต่อต้านอย่างเงียบๆ ไม่มีใครพูดคุยกับแก้ว ร้านค้าไม่ต้อนรับเธอ เธอถูกตัดขาดจากสังคมที่เธอเคยเติบโตมา กลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านเกิดของตัวเอง เรื่องราวของแก้วและเก่ง ถูกนำไปโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook ของจังหวัดแพร่ แล้วมันก็ได้จุดไฟแห่งความเห็นใจในตัวเก่ง และความเกลียดชังในตัวแก้วให้ลุกโชน แฮชแท็ก มรดกเลือดเมืองแพร่ ถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง
เมื่อนายทุนรีสอร์ทเห็นกระแสสังคมที่รุนแรง พวกเขากลัวว่ารีสอร์ทที่จะสร้างจะถูกต่อต้าน และไม่มีใครมาพัก จึงตัดสินใจยกเลิกสัญญาทันที ทิ้งให้แก้วเผชิญกับบ้านและที่ดินที่เธอขายไม่ได้ แก้วกลายเป็นคนหัวเดียวกระเทียมลีบ เธออาศัยอยู่ในบ้านไม้สักหลังใหญ่อย่างโดดเดี่ยว ทรัพย์สินที่เธอได้มาไม่สามารถซื้อเพื่อนหรือความสุขให้เธอได้เลยแม้แต่น้อย ความเครียดและความเกลียดชัง เริ่มกัดกินหัวใจของเธอ
และแล้วในคืนหนึ่ง ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ฟ้าผ่าลงมาที่เสาไฟฟ้าใกล้บ้านของแก้วทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ประกายไฟได้กระเด็นไปติดบ้านไม้สักโบราณที่แห้งและเก่าแก่ ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว แม้รถดับเพลิงจะมาถึง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แก้วทำได้เพียงยืนมองมรดก ที่เธอหักหลังครอบครัวเพื่อให้ได้มา ถูกเผาไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านไปต่อหน้าต่อตา
เช้าวันรุ่งขึ้นไม่เหลืออะไรอีกแล้ว นอกจากซากตอตะโกสีดำและกลิ่นไหม้ ที่ดินผืนนี้กลายเป็นที่ดินต้องอาถรรพ์ในสายตาชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าซื้อ แก้วไม่เหลืออะไรเลย นอกจากเสื้อผ้าที่ติดตัวออกมา ในขณะที่แก้วสิ้นเนื้อประดาตัว เก่ง ชายผู้ไม่เหลือมรดกที่เป็นวัตถุเลย กลับได้รับมรดกที่แท้จริง นั่นคือ น้ำใจจากเพื่อนบ้านและคนในชุมชน พวกเขาได้รวบรวมเงินและที่ดินผืนเล็กๆ ช่วยให้เก่งสร้างโรงไม้แห่งใหม่ขึ้นมา เพื่อสืบสานฝีมือช่างไม้ของพ่อต่อไป
ทุกวันนี้เก่งมีกิจการที่มั่นคง และหลายล้อมไปด้วยคนที่รักเขา ส่วนแก้ว กลายเป็นหญิงเร่ร่อนสติไม่สมประกอบ ที่มักจะมานั่งเหมยลอยอยู่หน้าซากบ้านที่ไฟไหม้ของเธอ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า มรดกที่แท้จริงที่พ่อแม่มอบให้ ไม่ใช่บ้าน ที่ดิน หรือเงินทอง แต่คือความรัก ความผูกพัน และสายสัมพันธ์ของความเป็นพี่น้อง ผู้ใดที่คิดทำลายสิ่งเหล่านี้เพื่อแลกกับวัตถุ สุดท้ายแล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลย นอกจากเถ้าถ่านแห่งความโลภที่ตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมา สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะจากกันไป โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ